อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเล่าประสบการณ์หลอนมาให้ผู้ชมได้รับฟังกัน ถ้ายังไงพวกเรามารับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแม็ค จะขอเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ ที่ผมเองก็ยังสงสัยจนถึงทุกวันนี้ ว่าความจริงนั้นมันคืออะไรกันแน่ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว ในช่วงที่โควิดระบาดได้3 เดือน ทางมหาลัยต้องเปลี่ยนระบบการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการติดเชื้อ เมื่อนักศึกษาเรียนด้วยกัน ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ยังสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้ตามปกติ ผมได้ใช้โอกาสนี้เดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด แต่เมื่อมาถึง คนในหมู่บ้านก็ต่างหวาดระแวงผมกัน เพราะส่วนใหญ่คนที่มาจากในเมือง มีความเสี่ยงที่จะนำเชื้อโควิดติดมาด้วย
พ่อ พ่อ ฉันได้ยินชาวบ้านเขาพูดกัน กลัวว่าเจ้าแม็กน่ะมันจะเอาโควิดมาติดคนในหมู่บ้าน เราจะทำยังไงดี
มันจะไม่ยากอะไรเล่า ก็แค่ให้แม็กมันกักตัวที่บ้านเราให้ครบ14 วัน ถ้าไม่เป็นอะไรก็แปลว่าลูกเราไม่ได้ติดโควิด
มันไม่ง่ายอย่างนั้นสิพ่อ ชาวบ้านเขากลัวกันมากเลยนะ แค่ฉันเดินผ่านเขายังทำท่าเหมือนกลัวว่าฉันจะเอาโรคมาติดเขาเลย
เขาก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาแหละนะ ไอ้โรคนี้มันมองไม่เห็น เผลอแป๊บเดียวมันก็ล้มหมอนนอนเสื่อกันแล้ว
แล้วเอายังไงกันดีล่ะ ตอนนี้ฉันเครียดมากเลยนะ ใจนึงก็เป็นห่วงลูก
งั้นก็เอาอย่างนี้ ให้แม็กไปกักตัวที่บ้านสวนกับข้า ที่นั่นมันมีห้องนอนแยกกัน2 ห้อง เขากำหนดค่อยให้กลับมาพักที่บ้านแล้วกัน
ทุกคนในบ้านผมลงมติกันว่า จะให้ผมไปกักตัวที่บ้านสวนที่พ่อมักจะไปนอนเป็นประจำ ช่วงที่ปลูกข้าวหรือมันสำปะหลังใหม่ๆ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้ติดขัดอะไร เพราะเคยไปนอนแล้วช่วงป.5 ป.6 กับพ่อเป็นประจำ ผมมาถึงบ้านสวนของพ่อตอน6 โมงเย็น บ้านสวนของพ่อเป็นบ้าน2 ชั้นขนาดเล็ก ด้านบนทำด้วยไม้ทั้งหลัง ส่วนด้านล่างก่ออิฐถือปูน เหมือนบ้านหลังอื่นๆทั่วไป บริเวณโดยรอบตั้งแต่ทางเข้าบ้าน ตลอดจนไปถึงหลังบ้าน มีป่ายางที่ถูกปลูกไว้ ทำให้เกิดร่มเงาบังแดดในช่วงกลางวัน
รออยู่ข้างนอกก่อนล่ะ เดี๋ยวพ่อไปจัดการของนิดหน่อย แกไม่ต้องตามเข้ามาล่ะ รอข้างนอกก่อน
โอเคพ่อ ผมเองก็แปลกใจว่าทำไมไม่ให้เข้าไปช่วยกันทำ แต่ผมเองก็คิดว่า พ่ออาจจะต้องเซฟตัวเองจากการติดเชื้อเหมือนกัน ผมเลยยังไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติม เมื่อพ่อจัดการธุระอะไรในบ้านเสร็จแล้ว พ่อก็ให้ผมเข้ามาดูห้องนอนของผม ห้องที่ผมนอนอยู่ชั้นล่าง ติดกันกับห้องพ่อ กั้นด้วยแผ่นฝ้าสำเร็จรูปแผ่นบางๆแต่แข็งแรง ผนังห้องของเราทั้งสองก่ออิฐบล็อกธรรมดา เมื่อเราคุยกันเบาๆก็สามารถได้ยินจากอีกฝั่งได้ แต่ไม่สามารถได้ยินจากภายนอกห้องทั้งสองได้
พ่อเอากับข้าวไว้ในตู้กับข้าวแล้วนะ ถ้าหิวก็กินก่อนเลย ไม่ต้องรอพ่อ
ได้เลยพ่อ เราต้องเว้นระยะห่างกันอยู่แล้วล่ะ คงกินด้วยกันเหมือนเดิมไม่ได้หรอกพ่อ
โอเคโอเค เดี๋ยวพ่อไปซื้อของใช้ แล้วก็จะเลยไปเอาของพวกที่สั่งไว้ด้วย แกอยู่บ้านก็ล็อกประตูหน้าบ้านเลยนะ พ่อมีกุญแจสำรอง เดี๋ยวพ่อเปิดเอง
จากนั้นพ่อก็ออกไปซื้อของที่จำเป็นมาให้ผม ผมเองก็ใช้เวลาว่างตอนนี้ไปกับการดูหนังในเว็บ บ้านสวนของผมใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ จึงพออำนวยความสะดวกได้บ้าง แล้วต่อให้อยู่ห่างไกลหมู่บ้าน แต่สัญญาณโทรศัพท์ชัดเจน ผมจึงไม่มีปัญหากับการดูหนังออนไลน์ และคุยโทรศัพท์ไปพร้อมกัน เสียดายว่ะ แพลนจะเที่ยวล่มไม่เป็นท่าเลย ก็อย่างว่าล่ะใครๆเขาก็กลัว กูเองก็ไม่คิดจะเสี่ยงกับโควิดแน่ๆ กูก็เหงาเหมือนมึงนั่นแหละ อดทนหน่อย เดี๋ยวก็คงได้ไปเที่ยวด้วยกันอีก เออ คิดถึงเหมือนกัน ไว้เจอกันนะมึง ฝันดีไอ้สอง เสียงอะไรวะ หนูละมั้ง ผมทำเป็นไม่สนใจ ก่อนจะเร่งเสียงหนังให้ดังขึ้น สักพักผมก็ผล็อยหลับไป ตื่นขึ้นมาอีกที ผมได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนกำลังคุยกันอยู่นอกห้อง ผมพยายามเงี่ยหูฟัง จับใจความได้ว่าเป็นเสียงของผู้ชายสองคน เหมือนพยายามค้นหาสิ่งของบางอย่างภายในบ้าน ผมค่อยๆลุกขึ้น เพื่อจะเดินไปส่องดูที่ประตูว่าใครเข้ามาในบ้าน
แม็ก
พ่อพ่อ เสียงอะไรอะ
ไม่ต้องออกไปดูนะ โทรหาตำรวจแล้วอยู่เงียบๆ อย่าส่งเสียงดังล่ะ
ผมรีบโทรศัพท์แล้วแจ้งตำรวจทันที ในขณะที่เสียงค้นหานั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ผมพยายามทำตัวให้เงียบที่สุด เพื่อไม่ให้ผู้บุกรุกรู้ว่ามีคนอยู่ในบ้าน เวลาช่างผ่านไปเชื่องช้า เหมือนกับว่าจะทรมานผมให้อกแตกตายตรงนี้ ด้วยความเครียดและกดดันกับเหตุการณ์ที่อยู่ต่อหน้า ทำให้ผมสลบไป
ย่อง ย่องแล้ว ย่องเบาเลย
นี่ ไอ้อ้วน นี่มึงย่องแล้วเหรอ มึงย่องยังไงวะ เสียงไม้ดังเอียดอาดเอียดอาด เดี๋ยวพ่อมึงก็มาหรอก
เฮ้ย ไม่เห็นจะเจอของมีค่าเลย กูว่า ไปขนเอาแม่งแค่แผงโซลาร์เซลล์ก็พอแล้วมั้ง
มึงก็ลองหาดูก่อนดิ ไอ้อ้วน เพื่อเจอพวกเศษเงินบ้าง พวกเศษเงินเศษเหรียญเนี่ย หรือของพวกของมีค่าอะไรอย่างนั้นน่ะ
นี่มึงก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะไอ้ผอม ถ้ามันมีก็ต้องเจอแล้วป่าวะ ก็หาตั้งนาน ยังไม่เจออะไรเลย
อย่าสบถคำหยาบออกมานะไอ้อ้วนนะ เฮ้ย งั้นแยกกันหา มึงห้องซ้าย กูห้องขวา กูจัดการเอง เออ เดี๋ยว ไอ้อ้วน ไหนมึงบอกว่าไม่มีคนไง
กูไม่รู้ มึงกับกูสองคน ก็เห็นว่ามันออกจากบ้านไปแล้วอ่ะ มึงก็รู้ก็มันอยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่ งั้น ว่าเราสองคน เพ่นเหอะ
งั้นกูไปเหอะ
ไปเหอะไป
ไปแต่ตัว
รอกูด้วยนะ
มึงก็เร็วๆสิ ช้าเป็นคนอ้วนไปได้
ก็กูอ้วนอ่ะ
พวกมึงบุกรุกที่ของกู ขโมยของในที่ของกู พวกมึงมันชั่วช้าสามาน กูจะสั่งสอนพวกมึง ให้จำ จน ตาย กูจะสั่งสอนพวกมึง ให้จำ จน ตาย
ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินเสียงฟ้าร้อง ยังไม่ทันที่สติผมจะเข้าที่ ผมก็ได้ยินเสียงร้องครวญครางดังมาจากข้างนอก ผมจึงรีบเปิดประตูออกไปดู ภาพที่ผมเห็น มันช่างสยดสยองและน่าหวาดเสียว ชายแปลกหน้าสองคนกำลังเอามือทั้งสองสอดเข้าไปที่บานพับประตูไม้ โดยที่บานประตูนั้นก็เปิดปิดเองจนหนีบมือของเขาทั้งสอง พวกเขาส่งเสียงร้องด้วยความทรมานโดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย จู่ๆฟ้าก็แลบวาบ แล้วปรากฏร่างผู้หญิงสวมชุดไทย ผมยาวสลวย ห่มสบายสีแดงสด นุ่งโจงกระเบนสีเหลืองอ่อน สวมเครื่องประดับทอง แต่ใบหน้านั้นกลับซีดเซียวราวกับศพ มือข้างหนึ่งของเธอจับลูกบิดประตูไว้เหมือนจะสื่อให้รู้ว่า บทลงโทษครั้งนี้ เธอเองเป็นผู้กระทำ ผมทำอะไรไม่ถูก ได้แต่คุกเข่านั่งลงกับพื้นด้วยความกลัว ทั้งตัวแข็งทื่อ ราวกับวิญญาณหลุดออกจากร่าง เสียงสัญญาณรถตำรวจที่ดังขึ้นทำให้ผมได้สติ ตำรวจขี่รถเข้ามาแล้วจับขโมยทั้งสองขึ้นรถตำรวจไป ในเวลาไล่เลี่ยกัน พ่อผมก็เดินเข้ามาในบ้าน เพื่อเข้ามาดูอาการผม
แม็ก แม็กเป็นอะไรหรือเปล่า
ตอนนั้นผมช็อกมาก ไม่สามารถพูดอะไรได้ จนเวลาผ่านไปสักครู่ใหญ่ ทุกอย่างก็เรียบร้อย ผมกับพ่อก็มานั่งคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พ่อขอโทษนะ ที่พ่อทิ้งลูกไว้นาน ถ้ารู้ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น พ่อจะรีบกลับมาให้เร็วกว่านี้
อย่าคิดมากเลยพ่อ ผมไม่เป็นไร แล้วมันทำอะไรพ่อหรือเปล่า
โหย แล้วมันจะทำอะไรพ่อได้ที่ไหนล่ะ ตอนพ่อขี่รถมาถึง ตำรวจก็จับมันขึ้นรถไปแล้ว พ่อเห็นแต่แกนั่งสั่น เป็นลูกนกตกน้ำนี่แหละ
ฮะ ผมนึกว่าพ่ออยู่ห้องข้างๆผมซะอีกอะ
จะบ้าเหรอ พ่อเพิ่งมา ฝนมันตกหนัก พ่อก็หลบฝนอยู่ที่ร้านค้ากลัวของมันเปียก พอฝนซาพ่อก็รีบมานี่แหละ
แปลว่าเราอยู่คนเดียวมาตลอด แล้วนั่น เสียงใครวะ หลังจากคืนนั้นผ่านไป ผมก็ตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง พ่อเองก็ดูจะไม่สงสัยอะไร แต่พ่อให้ผมตามขึ้นไปข้างบนบ้าน ซึ่งเป็นที่โล่งกว้าง ไม่มีห้องแต่อย่างใด มีเพียงเสาไม้ขนาดใหญ่ ตั้งตระหง่าอยู่ตรงกลาง รอบๆเสามีผ้าหลากสีสันผูกไว้ ข้างหน้ามีโต๊ะขนาดเล็ก วางกระถางธูปเชิงเทียนและพวงมาลัยหลากหลายสีสัน ผมมองไปรอบๆห้อง ที่ประดับไปด้วยพวงมาลัยเก่าๆ แล้วก็ต้องตกใจ เพราะผมเห็นชุดไทยสีแดงสดชุดเดียวกันกับที่ผมเห็นผู้หญิงคนนั้นใส่เมื่อคืน
เอาไหว้ท่านซะสิ ท่านเป็นแม่ตะเคียน ท่านคอยคุ้มครองบ้านหลังนี้ แล้วก็ที่ดินแถวนี้มาตั้งแต่พ่อยังเล็กแล้ว
ผมยกมือขึ้นไหว้ ในใจก็รู้สึกหวาดหวั่นไม่น้อย เพราะยังจำภาพเมื่อคืนได้ไม่ลืม
เมื่อวานน่ะ ที่พ่อไม่ได้ให้เองเข้ามาพร้อมกัน เพราะพ่อต้องขึ้นไปจุดธูปบอกท่าน ว่าแกจะมาอยู่ที่นี่ชั่วคราว ก่อนที่พ่อจะมาแต่งงานกับแม่ ครอบครัวของพ่อ รวมทั้งปู่ย่าตายาย ก็อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นแหละ พ่อน่ะอยู่มาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ ก็เห็นปู่กับย่าไหว้ท่านมาแต่ไหนแต่ไร แต่พ่อเองก็ไม่เคยเห็นท่านแสดงอภินิหารอะไรขนาดนี้ อย่างมากก็แค่ได้ยินเสียงเดินตอนคืนในวันพระวันโกนเท่านั้นแหละ แม้คงจะมีบุญสัมพันธ์กับท่านละมั้ง ท่านจึงมาให้เห็นมาช่วยเหลือขนาดเนี้ย
หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ผมเองก็ยังคงกักตัวให้ครบ 14 วัน เพื่อรอดูว่าจะติดเชื้อโควิดหรือไม่ 3 วันแรกนั้นยอมรับว่าผมหวาดกลัวมาก จนไม่เป็นอันทำอะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไปถึงวันที่ 13 ก็ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติใดๆเกิดขึ้น ไม่มีแม้กระทั่งเสียงแผ่นไม้ดัง เมื่อครบ 14 วัน ผมกับพ่อก็ขึ้นไปจุดธูปบอกลาท่าน เพื่อกลับไปอยู่บ้านตามปกติ แม้ระยะเวลาจะผ่านมานานแค่ไหน ผมก็ยังคงจำได้เหมือนว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเลยล่ะครับ
ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ และติดตามช่อง ดาร์กสตอรี่ ของเรา ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ